สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพามาชมทะเลหมอกตอนเช้า ที่เขาค้อนะฮะ เราพักที่โรงแรมเดอะเซนรีสอร์ท นะครับ ดูภาพบรรยากาศดูทะเลหมอกตอนเช้า ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากนะครับ อันนี้คือบรรยากาศรีสอร์ท ที่โรงแรมนะฮะ สวยงามมากนะครับ ผมต้องอาจจะได้ใช้กล้อง GoPro ละคราวหน้า จะได้มารีวิวให้ลูกค้า เอ้ยไม่ใช่ รีวิวให้แฟนเพจติดตามในช่อง YouTube นะครับ ต๋อยนกกระทา สองหนึ่งสอง นะครับทุกคน วันนี้บรรยากาศนะครับ จะให้เห็นมุม สามร้อยหกสิบ องศา เขาค้อนะฮะ ทุกคนมาพักได้เลย อากาศเย็นๆสบายชิลๆนะฮะ โอเค สวยงามมากเลยครับทุกคนครับ ทะเลหมอก